สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมของเราความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงภาคประชาชนนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมของเราทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ก็จะลงพื้นที่ทำข่าวนำข่าวสารต่างๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับประเด็นข่าวสารวันนี้จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ ที่วัดสมุหราชบำรุงคลองเก้าตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี พระใบฎีกาสุเทพจิตตพโลรักษาการเจ้าอาวาสวัดสมุหราชบำรุงพร้อมด้วยทายกทายิกาลูกศิษย์รวมทั้งชาวบ้านและประชาชนทั่วไปร่วมพิธีย้ายรูปปั้นไอ้ไข่จากเต็นท์ข้างศาลาไปตั้งไว้อย่างวิหารไม้สักหลังใหม่ที่ผู้ได้รับโชคจากไอ้ไข่ได้สร้างถวายให้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้บูชาขอพรโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตพร้อมสมโภชรูปปั้นพระเกจิดังนามมงคลเก้ารูปปัจจุบันกระแสบูชาไอ้ไข่มีแทบจะทุกวัดเพื่อเป็นกุศโลบายทางความเชื่อศรัทธาในสาธุชนเข้าทำบุญโดยประวัติรูปปั้นไอ้ไข่ ของวัดสมุหราชบำรุงนี้ได้สร้างเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยได้นำมวลสารจากผงธูปที่ประชาชนจุดทำการกราบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชมาไว้ใต้ฐานรูปปั้นไอ้ไข่ณวัดสมุหราชบำรุงแห่งนี้นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีสมโภชสมเด็จองค์ปฐมและรูปปั้นจำลองพระครูพิทักษ์ธรรมนาถหลวงปู่เอี่ยมอดีตเจ้าอาวาสรูปที่ห้าของวัดสมุหราชบำรุงและรูปปั้นจำลองพระเกจินามมงคลร่วมเก้ารูป
ได้งานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยช่วยหน่อยนะอย่างเงี้ยก็ก็ได้อยู่นะคะ
เขาพนมเป็นเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกระบี่ แต่หากจากการสัมผัสเขาพนมอย่างใกล้ชิดต้องไปจุดชมวิวบนภูทานแก้ว Coffee and Cafe ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อนุรักษ์ธรรมชาติสามารถอยู่ใกล้ชิดกับเขาพนมมากที่สุด นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปเซลฟี่กับยอดเขาพนมได้อย่างใกล้ชิด มีมุมนั่งเล่นที่หลากหลายมุมด้วยกัน ซึ่งในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาชมวิวถ่ายภาพเป็นจำนวนมากสำหรับความงามของจุดชมวิวภูทานแก้ว Coffee and Cafe บนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ จุดเด่นอยู่ที่ความงามของยอดเขาพนม สามารถมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา โดยนายเขมชาติสังรอดหรือผู้ใหญ่โอมกล่าวว่าภูฐานแก้ว Coffee and Cafe เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่รองรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติต้องการที่จะพักผ่อนสัมผัสธรรมชาติในรูปแบบของการกางเต็นท์นอนดังสโลแกนที่ว่ากินลมชมทรายทะเลบนยอดภูดูเขาพนมเบญจาซึ่งภูฐานแก้ว Coffee and Cafe มีร้านอาหารจำหน่ายหลากหลายรูปแบบกาแฟสดเครื่องดื่มมีบริการกางเต็นท์ให้เช่าพร้อมอาหารนอกจากนั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวในลักษณะเดียวกันบ้านไร่ชายเขาและควนเขาตะวันในพื้นที่ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่สำหรับจุดชมวิวภูฐานแก้ว Coffee and Cafe หมู่ที่หกบ้านห้วยน้ำแก้วตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่เปิดอย่างเป็นทางการในวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้สนใจติดต่อจองที่พักและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้ใหญ่โอมหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า สอง สาม ห้า ห้า สี่ ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนางวราพรเจริญสิริโชตินายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดโครงการโครงการตลาดประชารัฐร่วมใจส่งเสริมตลาดของดีเมืองระยองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามนายพิษนันทภูลพิพัฒน์พัฒนาการจังหวัดระยองเป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดระยองระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ที่บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองภายในงานมีการนำผลิตภัณฑ์ของดีจังหวัดระยองจากกลุ่มสัมมาชีพชุมชนกลุ่มโอท็อปกลุ่มที่อยู่ในการสนับสนุนของภาคีพัฒนาทางภาครัฐและเอกชนมาจัดแสดงและจำหน่ายกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าและมีคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังจำนวนมากประกอบด้วยไผ่พงศธรเอิ้นขวัญวรัญญาก๊อปปี้โชว์และหญิงทิติการอาสยาม นายพิษนันทภูลพิพัฒน์พัฒนาการจังหวัดระยองกล่าวว่างานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการตลาดสู่การสร้างรายได้เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวชุมชนโดยประสานความร่วมมือจากทางภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนตามนโยบายสานพลังประชารัฐนอกจากนี้ก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการจับจ่ายใช้สอยอีกทางหนึ่งด้วย ตำรวจสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลารับแจ้งเหตุชิงทรัพย์นักเรียนที่หน้าร้านสะดวกซื้อหน้าตลาดนัดยันยงถนนพลพิชัยเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยผู้เสียหายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในย่านที่เกิดเหตุถูกคนร้ายชิงทรัพย์มือถือ ไอโฟน เจ็ด ไป และได้ทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหลบหนีไปตามถนนราชอุทิศซอยเก้าแต่ถูกพลเมืองดีซึ่งเป็นหนุ่มขับฟู้ดแพนด้าไล่ตามไปจับตัวไว้ได้เป็นจังหวะเดียวกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของสภ.หาดใหญ่มาถึงพอดีจึงเข้าทำการจับกุมตัวพร้อมปืนปลอมที่เหน็บอยู่ที่เอวและโทรศัพท์มือถือของนักเรียนหญิงที่ชิงไปทราบชื่อต่อมาคือนายณัฐพงศ์บุรุษราชอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งทำงานรับจ้างตั้งเต็นท์อยู่ในตลาดนัดยันยงจากการสอบถามนักเรียนหญิงคนนี้บอกว่าขณะที่กำลังกดเงินอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าร้านสะดวกซื้อกับเพื่อนได้สังเกตเห็นชายคนนี้ยืนอยู่ท่าทางแปลกๆจึงให้เพื่อนไปรอที่รถซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าได้ลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้ที่ช่องเก็บของหน้ารถและชายคนนี้ถามเพื่อนว่ามีเงินหรือไม่จะขอห้าบาท แต่เพื่อนบอกว่าไม่มีระหว่างนั้นชายคนนี้ก็ชิงโทรศัพท์มือถือของตนและวิ่งไปเอารถจักรยานที่จอดไว้ริมถนนปั่นหนีจึงตะโกนขอความช่วยเหลือผู้คนแถวนั้นพอดีมีคนขับฟู้ดแพนด้าผ่านมาจึงไล่ติดตามแต่ถูกชายคนนี้ชักอาวุธปืนออกมาขู่ทำให้ผู้คนแถวนั้นตกใจและได้วิ่งหนีไปสุดท้ายก็ถูกคนขับฟู้ดแพนด้าและตำรวจจับกุมได้อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีสามข้อหาทั้งลักทรัพย์ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็นและพกพาสิ่งเทียมอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
หนูก็ตะโกนให้คนมาช่วย แล้วจังหวะที่เขาก้มไป ยกจักรยานของเขาขึ้นมาค่ะ เหมือนเขาชักปืนออกมา แล้วคนตรงนั้นก็ตกใจกันหมดเลย หนูก็วิ่งออกมาค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนโทรหาตำรวจให้ แล้วก็มี มีพี่ฟู้ดแพนด้าเขา เหมือนกับว่าจะเข้าไปช่วยแต่ว่ามีปืนเขาก็เลยออกมาเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เหมือนตามให้ แล้วก็คนที่เอาโทรศัพท์หนูกลับมาได้ก็คือพ่อของเพื่อนอีกทีนึงค่ะ เขาตามไปแล้วก็ไปเอาโทรศัพท์กลับมาให้ค่ะ
เซเว่นนะพี่นะ แล้วก็เจอน้องก็ร้องขอความช่วยเหลือ อ่าแต่ตอนนั้นคือน้องน้องเขาเขาไอไอคนร้ายปล้นปล้นโทรศัพท์น้องเขาไปแล้วครับแล้วก็ผมขับรถ ไล่ไล่มาแล้วก็เขาจะเอาจักรยานหนีแล้วก็ ชักปืนจะยิงผม แล้วก็หลังจากนั้นก็เขาก็ไปแล้วผมก็ ตั้งหลักตั้งหลักก่อนนะพี่แล้วก็อ่าพอถามถามชาวบ้านก็ว่าอ่าเป็นคนในหมู่ไอคนในบริเวณนั้นนะพี่ ครับแล้วก็อ่ามีคนเอาโทรศัพท์มาให้ใช่ไหมพี่แล้วก็พาตัวพาตัวมันมาแต่ว่า พาตัวมันมาปุ๊บแล้วแล้วมันจะมันจะหนีอะพี่ มันมันมันจะหนีแล้วก็หนีไปไปที่อ่า ที่แถวโรงแรมแถวยันยงอ่ะพี่ แล้วผมก็ ก็อ่าเดินตามเดินตามไปแล้วก็กระโดด ปุ๊บแล้วก็เจอพี่ตำรวจ ตำรวจมาพอดีแล้วผมเรียกให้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 มาจับอ่ะพี่
พันตำรวจตรีจักรพลใจเชื่อมร้อยเวรสภ.คลองใหญ่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักแหกโค้งที่สี่แยกไฟแดงคลองใหญ่บริเวณถนนสายสามหมู่ที่สองตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเลยสี่แยกไฟแดงประมาณห้าสิบเมตรแหกโค้งขึ้นฟุตบาทกับเสาหน้าร้านชอทีเอ็มพังยับหลังคาร้านพังลงมาได้รับความเสียหายจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตสองคลองใหญ่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้ออีซูซูสีขาวหมายเลขทะเบียนทอถุงยอยักษ์หนึ่งหกเก้าหกกรุงเทพมหานครชนเข้ากับเสาร้านชอทีเอ็มหน้าร้านติดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินยางแตกสภาพยางรถหมดสภาพด้วยส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเป็นชายชาวกัมพูชาทราบชื่อคือนายวิหารอายุ ยี่สิบห้า ปีทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถที่บ้านคลองจากตำบลคลองใหญ่จึงได้สอบถามนายวิคนขับรถคันดังกล่าวโดยบอกว่าตนเองได้ขับรถมาจากบ้านเพื่อนแถวแถวธนากิจคลองใหญ่มีอาการมึนเมาสุราอยู่ในขณะขับรถจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีเมาแล้วขับพร้อมเรียกเจ้าของรถมารับใช้ความเสียหายต่อไป นายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการจัดการขยะแบบครบวงจรที่ชายหาดบางชื่นตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยมีนายสุธารักษ์สุนทรวิพาสรองผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษสามอปทกล่าวรายงานถึงโครงการวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการจัดการขยะแบบครบวงจรพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้รูดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้รูดนางวิยดาสวงอดีตนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาตำรวจเกษตรอำเภอคลองใหญ่และนักเรียนประชาชนเข้าร่วมกว่า สองร้อย คนตามองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนได้มีบทบาทในภารกิจประสานส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอพทจึงเล็งเห็นพื้นที่ชายหาดบานชื่นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลเขาไม้รูดและอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้มีศักยภาพในการท่องเที่ยวสูงมากทางด้านศิลปะวัฒนธรรมตามธรรมชาติอย่างสมบูรณ์อีกทั้งยังเป็นประตูสู่อาเซียนจึงสมควรได้รับการพัฒนาควบคู่การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นอพทจึงจัดแผนงานโครงการกิจกรรมในพื้นที่ตำบลเขาไม้รูดอำเภอคลองใหญ่หลายอย่างเช่นโครงการเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านจัดกิจกรรมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์และเชิงสร้างสรรค์กิจกรรมส่งเสริมการขายในเวทีการท่องเที่ยวแห่งอาเซียนและในวันนี้เป็นโครงการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการพัฒนาและรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
แล้วถ้ามันพังหรือแตกสลายไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะรีไซเคิล กลับมาผสมใหม่ได้อีก
ที่อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา คุณสมควรขันเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยคุณจันยารักษ์สาธิตกิจ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ คุณเนรมิตสงแสง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา และคุณอลงกรณ์เจียมอนุกูลกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัท Race Up Work จำกัด และผู้อำนวยการจัดการแข่งขันร่วมกันแถลงข่าวการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลครั้งแรกของจังหวัดกระบี่กระบี่เทรลนานาชาติเขาพนมเบญจา สองพันยี่สิบ ในคอนเซปต์วิ่งเทรลกระบี่ เข้าเมืองตระงานทานสวย ซึ่งจะมีในวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจา ตำบลทับปลิก อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ขณะนี้มีนักวิ่งเข้าร่วมการแข่งขันแล้วกว่า หนึ่งพัน คน ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร มีผู้สมัครจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน และระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร มีผู้สมัครเข้าร่วมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร สองร้อยห้าสิบ คน ระยะ สิบ กิโลเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และระยะ ห้า กิโลเมตร หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยมีนักวิ่งจาก สามสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ มากที่สุดคือจังหวัดกระบี่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน สุราษฎร์ธานี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ที่บริเวณสวนไควะหมู่ที่ เก้า ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พันเอกสุรินทร์ปรียานุภาพ รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดการซ้อมแผนเผชิญเหตุช่วงน้ำหลาก ที่หวั่นเกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตกกะอาง โดยมีนางวจิราพร อมตยากุล นายอำเภอบ้านนา พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พลเรือน ทหาร ตำรวจผู้นำชุมชน ท้องถิ่น ท้องที่ และอาสาสมัครกู้ภัยจากมูลนิธิต่างๆ จำนวน สองร้อย คน ร่วมด้วยช่วยกันฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการในทิศทางเดียวกัน ตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ แผนเผชิญเหตุในช่วงที่ผ่านมา เมื่อเกิดน้ำป่าไหลหลาก และยังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในสถานที่ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก จำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อม โดยการฝึกซ้อมแผนของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในการช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่การซ้อมแผนได้มีการจำลองสถานการณ์จริง เพื่อการดำเนินงานจะได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและในทิศทางเดียวกัน ความคืบหน้าคดีนายยุทธวีอินทริอายุ สี่สิบสาม ปี ใช้อาวุธปืน เก้า มม บุกกระหน่ำยิง นางสาววันดีศรีใส อายุ สามสิบสี่ ปี เจ็ด นัดเสียชีวิตคาสวนยางพาราขณะกำลังเก็บน้ำยาง เพราะความหึงหวงที่พยายามตามง้อขอคืนดี หลังจากแยกทางกันมา สาม ปี แต่อดีตภรรยาไม่เล่นด้วย และพบว่าเริ่มมีชายอื่นมาติดพัน เหตุเกิดในสวนยางพาราพื้นที่หมู่ที่ ห้า บ้านควนดินแดง ตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ ล่าสุด นายยุทธวี ผู้ต้องหาได้ยอมเข้ามอบตัวกับทางตำรวจแล้ว โดยติดต่อผ่านทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ห้า ตำบลเขาพระ ขอมอบตัว และทางพันตำรวจตรีจิรวัฒน์ ปุ้ยเจริญ สารวัตรสืบสวน สภ.รัตภูมิ เดินทางไปรับตัวควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.รัตภูมิพร้อมของกลางอาวุธปืนเก้า มม.ที่ใช้ก่อเหตุและรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าโซนิกสภาพเก่าหมายเลขทะเบียนขอไข่มอม้าต่อเต่าสงขลาสี่หกสี่ที่ใช้เป็นยานพาหนะในการก่อเหตุโดยขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบปากคำและเตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดีเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าทำไปเพราะความหึงหวงโดยหลังก่อเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีขึ้นไปกบดานที่ขนำบนเขาในพื้นที่เกิดเหตุกระทั่งรุ่งเช้าได้ติดต่อผู้ใหญ่บ้านเข้ามอบตัวแต่ยังไม่มีการยืนยันว่าจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุหรือไม่ ที่กองพันทหารราบที่เจ็ดกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินค่ายมหาสุรสิงหนาถตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนาวาโทภานุรัตน์อุ่นญาติผู้บังคับการกองพันทหารราบที่เจ็ดกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินค่ายมหาสุรสิงหนาถเป็นประธานในพิธีวันสถาปนากองพันทหารราบที่เจ็ดกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินค่ายมหาสุรสิงหนาถพันรอเจ็ดโดยมีอดีตผู้บังคับกองพันและแขกผู้มีเกียรติให้เกียรติร่วมพิธีอาทิพลเรือเอกวสินสาริกพูดพลเรือโทวัฒนาวงศ์วิเชียรนาวาเอกธรรมนูญวรรณานาวาโทปริญญาแตงพรับนายประเชิญแห่งยี่นายกเทศมนตรี ตำบลเชิงเนินนายสายันศรีเผือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแรงผู้แทนบริษัทอูเบะเคมิคอลเอเชียจำกัดมหาชนบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนสื่อมวลชนเข้าร่วมพิธี ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการสยามโฟกัสไทม์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวคุณภาพเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ